สวัสดีครับ วันนี้เรา เราจะมาจุดพลุครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family นะครับ
พ่อจุดพลุนะคะ
วันนี้จะพาพี่สกายมา
อย่าเพิ่งจุดนะ
จุดพลุนะ ที่หน้าบ้านนะครับ
พูดอยู่รุ่นพ่อ
เราจะมาจุดพลุก่อนวันคริสต์มาสนะครับ
มาเร็วอย่า
พร้อมหรือยัง
ยังโอ้
ฮะ
ยัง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 พอนะ
พร้อมที่จะจุดหรือยัง
เดี๋ยวมันต้องใช้
อ้าวเดี๋ยวพ่อจุดให้พี่สกายก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวมาดูพี่สกายจุดพลุครับ โอ้ โหแรงเลยสกายนะครับ โอ้ โหนะครับโอ้โหแรงเลยสกาย โอ้โห โอ้โห หมดยัง ยังยังยังเอาเอาขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนเผื่อมันยังไม่หมด โอ้โห น่าจะหมดแล้วแหละครับ โอ้เจ้านายก็มาแล้วนะครับ ขึ้นสูงมากไหม
สูงมาก
แรงไหม
แรงครับ
โอ้โห เริ่ม
สำหรับคลิปนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ
ครับจุดพลุเสร็จแล้วนะครับสวัสดีครับ
ไอ้เมื่อกี้